พระราชวังแคว้นชู ถ้าหากฮูหยินได้ทราบว่าฝ่าบาทใช้ความสามารถของตนเอง สอบเข้าราชวิทยาลัยได้ จะต้องดีใจมากแน่ๆขอรับ อืม เรื่องเล็กน้อยนะ กุมมือ ข้าบอกแล้วว่าจะสอบเข้าที่ราชวิทยาลัย เพื่อมอบเป็นของขวัญเนื่องในวันคล้ายวันประสูติของเสด็จแม่ เมื่อกล่าวแล้วก็ย่อมต้องทำให้ได้ ท่านซื่อจือ ฮูหยินฮวา หยานเอ๋อ เจ้ามาแล้วล่ะ เสด็จแม่ วันวันนี้ราชวิทยาลัยประกาศผล เออ ลูก หยานเอ๋อ เจ้าได้ยินข่าวหรือยัง พระบิดาของเจ้าจะคัดเลือกนางสนมให้กับพี่สามของเจ้าแล้วนะ เอ๊ะ ดูเจ้าสิ มัวแต่ไปเที่ยวเล่นด้านนอกจนเหงื่อท่วมไปหมดแล้ว หยานเอ๋อเองก็โตเป็นหนุ่มแล้วนะ เจ้าชอบสตรีแบบไหน แม่จะได้ทูลกล่าวกับเสด็จพ่อของเจ้าได้ถูก อืม ลูกคิดว่าหากช่วงชิงที่นั่งในราชวิทยาลัยมาไว้ในมือได้ จะทำให้เสด็จแม่ดีใจ เช่นนั้น ตอนนี้วิธีที่จะทำให้เสด็จแม่มีความสุขก็คือ ลูกต้องรีบชิงแต่งงานมีบุตรก่อนพี่สามใช่หรือไม่ หยานเอ๋อ แม่ทำไม่ดีกับเจ้าเหรอ แม่ทำไปก็เพราะเป็นห่วงเจ้าเท่านั้นนะ ขอให้เป็นแบบนั้นจริงๆเถิดพะยะค่ะ ลูกเคยบอกแล้วว่าลูกไม่มีทางที่จะแข่งแย่งชิงดีกับพี่สาม พระองค์เป็นรัชทายาทของเสด็จพ่อ เป็นบุคคลที่ราษฎรเลื่อมใสศรัทธา ทางที่ดีเสด็จแม่ล้มเลิกความคิดที่ไม่ควร จะดีกว่านะพะยะค่ะ หากมิมีสิ่งใดแล้ว ลูกขอตัวลา หยานเอ๋อ เหตุใดเจ้าจึงเข้าใจผิดแม่เช่นนี้ล่ะ ตั้งแต่ที่เจ้าบอกความคิดของเจ้าให้แม่รู้ แม่ก็ไม่เคยมีความคิดเช่นนั้นอีกเลย เสด็จแม่ ตอนนี้แม่เพียงแต่อยากต้องการหาภรรยาที่ดีให้กับเจ้าก็เท่านั้นเอง หยานเอ๋อ ในเมื่อเจ้าเองก็ยังไม่มีคนในดวงใจแล้วเหตุใดจึงไม่ได้ปฏิเสธให้แม่หาคู่ครองให้เจ้าล่ะ หากตกแต่งภรรยาจากตระกูลที่มีความสามารถ ต่อไปหยานเอ๋อเองก็จะได้เจริญก้าวหน้าอีกด้วยนะ รู้ไหม ใครบอกว่าลูกไม่มีหญิงในดวงใจกันล่ะ เจ้ามีเหรอ เป็นใครกัน นี่ หยานเอ๋อ ไม่ได้ปิดบังแม่ใช่หรือไม่ สตรีผู้นั้นเขินอาย รอให้เวลาประจวบเหมาะ ลูกจะพานางมาให้เสด็จแม่ยนโฉมด้วยตาของพระองค์เอง เสด็จแม่ไม่ต้องกังวลใจเพราะเรื่องนี้อีกต่อไปนะพะยะค่ะ ฮูหยิน หากฝ่าบาทมีสตรีในดวงใจแล้ว คุณหนูในเมืองผู้นั้น เรายังจะคงดำเนินการตามแผนหรือไม่เจ้าคะ ให้คนดำเนินการต่อไป ในท้ายที่สุดแล้ว แม้จะได้เลือกให้หยานเอ๋อ แต่ก็ไม่ควรให้ฮองเฮาประสบความสำเร็จ อยากใช้การสมรสกับบุตรสาวตระกูลใหญ่ มาแย่งความรักจากฝ่าบาทไปจากข้า ฝันไปเถอะ ราชวิทยาลัย เฮ้อ เมื่อวานเรากล่าววาจาเช่นนั้นกับเสด็จแม่ไปซะได้ แต่ว่าจะไปหานางในดวงใจจากที่ไหนมาให้เสด็จแม่ดูกันนะ ต้องเป็นตระกูลที่ใช้ได้ เป็นคนที่มีหัวข้อสนทนาร่วมกัน เพื่อที่จะไม่ได้ถูกจับได้จะต้องเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน เอ๊ะ เผยหยาน เหตุใดเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ อย่าบอกนะ ว่าเจ้าอยู่ห้องเดียวกับข้า จริงสิ สตรีนางนี้เหมาะสมทุกประการ กุม จงหลวน เจ้าช่างเหมาะสมซะจริง เอ๊ะ นี่เขาเปลี่ยนไปแล้วหรือยังไงกันนะ เหตุใดจึงมองข้าเช่นนี้กันล่ะ นี่หรือว่าเขามีแผนการอะไรอยู่กันแน่ รังเกียจเดียดฉัน ดึงออก ฝ่าบาท พวกเราไม่ได้สนิทกันเพียงนั้น หลีกทางด้วยเจ้าค่ะ เฮ้ นี่พวกเราไม่สนิทกันตรงไหน นี่ เจ้าจำไม่ได้แล้วเหรอ เจ้าเองก็เคยเข้าไปในบ้านของข้านะ ตุบ อ๋อ เจ็บเจ็บเจ็บ อุ๊ย มือข้าลื่นไปหน่อย จนเผลอทำหนังสือตกลงไปน่ะ อาหยาน ท่านเป็นอย่างไรบ้าง เท้าของท่านไม่เป็นไรใช่หรือไม่ ท่านพี่ ท่านทำเกินไปแล้วนะ ท่านจะต้องขอโทษอาหยาน มิน่า ซุยหลิวอารมณ์ไม่ดีตั้งแต่เช้า เป็นเพราะว่าจงซิงใช้เส้นสายจนสามารถเข้ามาในราชวิทยาลัยได้นี่เอง หากตัวเจ้าทุกข์ คิดว่าข้าตั้งใจ อีกทั้งยังต้องการให้ข้าขอโทษอีก ก็ให้เขามาพูดเองเถอะ อีกอย่าง จากมุมของเจ้าคงไม่มีทางที่จะมองได้ชัดว่าข้าทำอะไรลงไป เหตุใดเจ้าไม่ได้ถามอะไรก็ปักใจเชื่อคิดว่าข้าตั้งใจกันล่ะ เอ๊ะ ข้า ท่านพี่ เหตุใดท่านจึงกลายเป็นเช่นนี้ไปได้ ก่อนหน้านี้ท่านเองก็ หลีกไป เอ๊ะ เดิมทีข้าเป็นคนใจกว้างราวกับแม่น้ำ ไม่คิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องหยุมหยิมเหล่านี้หรอกนะ หมอนี่กล้าพูดว่าตัวเองใจกว้างดั่งแม่น้ำอย่างนั้นแหละ แต่ว่านะ จงหลวน เจ้าคิดไว้หรือยังว่าตอนเที่ยงอยากกินอะไร นี่ใช่คนเดียวกับคนที่พ่ายแพ้แค่ครั้งเดียวก็โวยวายพาโล กลัวเสียหน้าคนนั้นหรือเปล่านะ การระวังตัวขั้นที่หนึ่ง เขาดูผิดปกติ ยะ หรือว่าบางทีวันนี้หากข้าต่อยเขาไปสักหมัดหนึ่งเขาอาจจะไม่ใส่ใจอะไรก็ได้นะ อยากลองดูชะมัด ฉุบ เพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์กับเผยหยาน เราตั้งใจซื้อจิ้งหรีดมาเป็นของขวัญให้กับเขา แต่เหตุใดเขาถึงได้สนิทสนมกับท่านพี่เช่นนี้น่ะ หรือว่าจุดประสงค์ของการเข้าเรียนที่ราชวิทยาลัยของท่านพี่ก็คือเผยหยาน ใครๆก็ดูออก แม้ว่าเผยหยานจะรับความรักจากฮ่องเต้ แต่หากเมื่อใดที่องค์ชายสามขึ้นครองราชย์แล้วล่ะก็เผยหยานและมารดาที่ได้รับความรักก็กลายเป็นเพียงเนื้อที่อยู่ใต้บัลลังก์กับองค์ชายสามเท่านั้น ดังนั้นจึงไม่มีใครที่อยากแต่งงานกับเขา นอกเสียจากว่านางต้องการใช้เผยหยานเป็นสะพานไปหาองค์ชายสาม ไม่ได้ หายากมากที่อาหยานจะมีน้ำอดน้ำทนเช่นนี้ หรือว่าอาหยานจะชอบท่านพี่เข้าแล้ว เงียบสงัด ใช่ เจ้ากล่าวได้ไม่ผิด ครืด อะไรนะ ว้าว เมื่อครู่ข้าได้ยินอะไรเข้าไปเนี่ย สมแล้วที่เป็นเผยหยาน เข้าใจเลือกแฮะ มับ ตึกตัก มานี่หน่อย เราต้องคุยกัน อาหลวน หยุดทำไม เอ๊ะ อ๋อ เจ้านี่เอง ตอนนี้เจ้ากำลังรบกวนพวกเราอยู่นะ เอ๊ะ วันเปิดเทอมของราชวิทยาลัยวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส ข้าจงหลวนเป็นเพียงแค่นักเรียนธรรมดาคนหนึ่ง ทว่าเหตุใดอยู่ดีๆจึงกลายเป็นเหตุการณ์แปลกๆเช่นนี้ จี้เซียว เจ้ามาตั้งแต่ยามใดกันแน่ ขอร้องล่ะ อย่าให้เขาได้ยินอะไรแปลกๆเลยนะ อ๋อ ก็ตั้งแต่ที่เขายอมรับว่าเขาชอบเจ้า จากนั้นก็มาถึงตอนที่เจ้าลากเขาออกมาคุยกันสองต่อสองนั่นแหละ ไม่เห็นจะต้องเล่าตั้งแต่ต้นจนจบเลยนี่นะ ชุบ เอ๊ะ นี่ เจ้าจะไปอธิบายให้เขาฟังทำไมกัน เออ เผยหยาน ทำอะไรของเจ้าน่ะ บุรุษที่ยืนอยู่ตรงหน้าเจ้านี่ไง เมื่อไม่นานมานี้ ข้าเห็นเขาอยู่ที่หอคณิกา ฟิว แผ่นหลังคล้ายคลึงกันขนาดนั้น ก็ขอโมเมเอาว่าเป็นเจ้าก็แล้วกันนะ ตึกตึก เอ๊ะ ข้าเคยไปหรือไม่เคยไปที่หอคณิกา หรือว่าไปหอคณิกายามใด คุณหนูท่านน่าจะรู้ดีกว่าฝ่าบาทนะ หากคุณหนูจำไม่ได้ จะให้ข้าช่วยรื้อฟื้นความทรงจำให้ได้หรือไม่ วันนั้นนั่นเอง ห้ามพูดนะ หากเจ้ากล้าเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นออกมาแม้แต่คำเดียว ข้าจงหลวน ไม่ว่าตอนนี้เจ้าจะคิดอย่างไร อย่างไรซะ ข้าก็จะต้องทำให้เจ้าตกหลุมรักข้าให้ได้ เอ๊ะ บุรุษผู้นั้นดูดูไปไม่ธรรมดา ถึงแม้ว่าตอนนี้เผยหยานจะได้รับความรักจากฮ่องเต้แคว้นชู แต่เขาไม่มีอำนาจจากฝั่งมารดา ต่อไปก็คงจะเป็นแค่ลูกแกะถูกผู้อื่นข่มเหง ดังนั้นการที่เขามาทำดีกับเจ้าก็คงต้องการอะไรบางอย่าง เขาไม่ใช่ที่พักพิงที่ดีอะไรหรอกนะ เช่นนั้น ท่านก็เลยเป็นห่วงข้าอย่างนั้นแหละ แล้วท่านคิดว่าใครที่เป็นที่พักพิงที่ดีกันล่ะ ก็ต้องให้คุณหนูอย่างเจ้าพิจารณาโดยละเอียดเอาเอง ยังไงก็เป็นเรื่องสำคัญในชีวิตนี่นะ อ๋อ ที่ท่านกล่าวก็ไม่ผิด ทว่าข้าเองก็ไม่ได้สนิทสนมกับบุรุษรุ่นราวคราวเดียวกันในเมืองมากนัก เช่นนั้นก็รบกวนคุณชายจี้ช่วยจดรายชื่อออกมาให้ข้าดีหรือไม่ เอ๊ะ จงหลวน ให้มันน้อยๆหน่อยนะ เอ๊ะ